ไปเดี๋ยวพาฮิงไปขับน้องฟ้าใส่ครั้งแรกครับ
วันนี้ เรามาเทเลอร์ครับ
เรามาเทเลอร์
อ๋อนี่เทเลอร์
เรามาเทเลอร์
มาเอาเทเลอร์
เรามาเทเลอร์
มาเอาเทเลอร์ อ่านี่
คุยคุยมาเทเลอร์ เรามาเทเลอร์ เดี๋ยวให้เสียฮิง ขับฟ้าใสอ่ะ ขับเป็นไหมมึงอ่ะ
เกียร์อะไรวะ
ฮะ
เกียร์อะไร
เกียร์
เกียร์ฟูลเลอร์
อีโน่
ฮะ
เกียร์ตัน โอ้ โอ้ โอ
ไม่ทำไมร้อนไห้
เปิดกระจกไป เออนั่นแหละพอแล้ว
เทเลอร์อะไรร้อนเหรอวะ
เปิดแอร์มันเนาะ
เปิดแล้วเนี่ย
เปิดอีก เออ
ว่าสภาพนี้ให้มีเอให้เปิดเองไงใจเย็น
เดี๋ยวก็เย็นไปไปไปออกตัวไปมันจะปั่นลมทำไม
ทำไม เฮ้ยวะ
โอ้
ลืมลืมลืมขอโทษขอโทษ
ไม่ได้พลาดนะเนี่ย อย่าหิงเซียนนะ
ก่อนทำอะไรกิน
อดแทบตาย
ขับแต่สิบล้อมาก่อนนะเนี่ย
นี่อ่ะ มึงจะส้นบ้านเขามึงจะส้นบ้านเขาเนี่ย
โอ้เรื่องเยอะ
เอาหาเกณฑ์หนึ่งมาพอเอา เอา เอา เอาเอา
เอาเฮ้ย
ไอ้ยา โอ้ คืออยู่ ตอนแรกผมจะเอาคันนี้มาไปอะ <laughs> มามาเอาสูบครับแต่ตะตุงเอาไปแล้วผมก็เลยจอดรถไว้นี่แหละแล้วก็มาเอาตอนเย็นเอา จอดฟ้าใสไว้นี่ เอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้ เอาหาเกียร์พ่อพ่อเออเอาโอ้เออโอ้ไอ้หิงหิงเอาโอ้แต่เกียร์ไอ้เกียร์อะไรเนี่ย เกียร์ซีเลยวะ
ยัดสี่
<laughs> สามสามมาถึงซ้ำเกียร์ซีเลยโอ้ เสียหิงอ่ะขึ้นซับซีเลยอ่ะ อะไรพังแล้ว อ๋อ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 ถูกพี่
ก็เสียแล้วไป
เนี่ย โอ้ยิงกับครับเก่งเงื่อนนั่นเนี่ย เครื่องบินมึงขับเป็นบ่วะ
อ่ะ
เครื่องบินมึงขับเป็นบ่วะ
โอ้
ฮะ
เป็น
ขับเป็นอีก
เออ
โอ้ยขับเป็นหอดเครื่องบิน ไอ้ยะ ไปเบาๆเบาๆเบาๆรถทางเนี้ยเบาๆหน่อย จะได้จะไปก่อน โอ้ เกียร์ใส่ยากไหม
ไม่อยาก
ฮะยากอยู่เนาะ
เมื่อเมื่อรถเรียนแบบแต่ก่อนเลย
นี่นะ กว่าจะหาเกียร์เจอเนาะ ไอ้ยะไอ้ยะ เดี๋ยวเซียนแล้วเนี่ย
พวงอะไร มี power ไหมเนี่ย
power แล้วเนาะ
ไม่แข็งเลย
แข็งอะไร คันบอก power มันก็หมุนตายเลยเว้ย
ตัวตึงอยู่
ไม่ตึงลงนี่เลย ว่าแจ๋วเลยว่ะเสียฮิงว่ะ แจ๋วเลยแบบนี้แจ๋วเลย เอาไปรับน้องน้ำเขียวครับ พรุ่งนี้เราจะย้ายบ่อใหม่กัน ย้ายบ่อใหม่
ไปไปทางไหน
ฮะ ไปบ่อขยะ
ไม่จะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไอ้น้องมิ่ง เออเราไปทางไหนใกล้ๆอ่ะมึงคิดว่าทางไหนใกล้มึงก็ไปทางนั้นแหละ ไอ้ยะ สามิ่งสามิ่ง <laughs> มีการมีการเบิ้ลใส่อีกแน่นี่ ถ้าบาปน้อง ไปบุกอาณาจักรโทนหนึ่งเลยดิ
มาเราจะมาขนสองร้อยครับ
ฮะ มาคนส้มลายบ่ ไปตุดข้าวเลยเด้อ อ๋ออ๋อ
ตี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 
อ่า โอ้ เอาทางน้ำไปไหนกันเนี่ยฮะ โอ้
เฮ้ยวัยรุ่น
รุ่นอยู่ไหนโอ้ ไปรุ่น โอ้ โอ้มาทำความสะอาดบ้าน <laughs> ไปรุ่นกัมพูชา มาอยู่ในสังกัดเสียตินแล้วครับ เสียตินรับเข้าสังกัด คันนี้เปลี่ยนเกียร์มาใหม่แล้วมึง คันเนี้ย หกเกียร์เลย แจ๋วเลย ไปเบาๆเบาๆทำ ครับ เอ้า ไอ้ที่มึงขับรถมากี่ปีแล้ววะ ฮะ
จะเข้าห้าปีหกปี
ห้าปีหกปีแล้วนะอา มึงออกเรียนตั้งแต่ตอนไหนนี่
มสาม
มสามออกเลย เป็นไรวะ
แกขับรถ
เอ้าบอกเรียนมามึงได้ขับรถเลยบอก
ใช่
มึงขับรถให้ใคร
ขับให้รถให้เสีย
ขับรถให้เสียเซฟเอาทำไมมึงได้ไปอยู่กับเสียเซฟ
เพราะไม่ใช่ช่วงแรกเสียติน
ขับรถให้เสียติน
ตัวเขาอยู่
ขับรถอะไร
รถไถ
อ๋อขับรถไถให้เสียติน ไปกูก็ได้ขับเลยบ่
ไม่แกหาคนขับรถไถ
เออ
ก็เลยมี
แล้วมึงขับไปแล้วบ่
มา ไปแล้วมีรถไถแล้วนี่
อ๋อ อ๋อ มึงก็เลยไปขับรถไถให้เสียตินแล้วไปไหนอีก
แล้วก็ ไปอยู่กับเสียเสพ
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นหกล้อบ้างรถไถบ้างแล้ว
ก็เลยขับหกล้อไปเลย ไม่มีใครหัดใช่ไหม
ไม่ ดื้อเลย
สนองเตอร์ตี เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่บ่อครับผม โอ้โห
อันนี้ทำอะไรวะ
ฮะ เขาตัดไม้มึงไม่เห็นบ่
ไม่เห็นเด็กเอาที่นอนมา เอา
ในที่ชาร์จแบบหนึ่งวะ
อยู่หน้ารถแล้วไม่ได้มา
โอ้ยแบตกูจะมืดแม่
อ๋อ
คือบอกมาว่ะ
ลืมลืม
โอ้ พลาดแบบนี้พลาด โยก โอ้ เซ็งไงยิงดิไอ้นี่ รู้ว่าคนไม่มีแบตก็เอาเพื่อที่จะเอาแบตมาเนาะ
อ้าวก็ไม่พูดเนาะเห็นถอดสายชาร์จออกแล้ว
กูลืม
คิดว่ามีแบตเลย
มึงจับโทรศัพท์กูดูอะ
ไอ้เซฟรถ
<laughs> ก็ร้อน ก็ร้อนเลยอะ
แอร์ไม่เย็นเลย
เย็นอยู่
ขาตั้งครับขาตั้ง
เออ
ขาตั้งมัน ใจยังไม่ได้เก็บ มันมีน้ำใจเลย
เอ้ยมีน้ำมันไหมวะ กูขี่ไปขี่มาเพราะแม่น้ำมันเหมือนหรอวะ ดับกลางทางไงจังเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ